สวัสดีครับ ผม ป๋าแยวบ้านทุ่งครับนี่เพิ่นกำลังใส่มองครับมา ถ่ายเพิ่น กำลังใส่มองอยู่ มันเล่นน้ำน้ำซี่ครับ ตัวนี้จักเส้น มอง
นี่สิบสี่ครับ
โอ้ สิบสี่เส้นครับพี่น้องนี่เพิ่นก็ใส่มองสิบสี่เส้น ทุกเบ็ดใส่มองใส่นี่สารพัดเนี่ยเรื่องหากินหาอยาก กันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะ บรรเทา บ่ต้องได้ซื้อเขากิน มือมานก็มานมือบ่มานก็ ธรรมดาแหละ โอ้บ่อนบักใหญ่เลยนี่ เอารุ่นรุ่นรุ่นน้ำกันเด้อ ครับวันนี้เพิ่นก็จับแหเพิ่นสิวานแหอยู่ครับ วานเบิ่งน้ำใหม่น้ำขอนแถวนี่แหละหามันแลนไปถือมอง นี่นี่บ่อนบักใหญ่เลยอยู่นี่นี่ โอ้ วานแหก็แตกดีสุด โอ้ถือปลายังน่ะ
ปลา คุณปลาใส่
โอ้ คุ้มแล้วคุ้มป้าแล้วครับ โอ้ เห็นมันบ่
เห็นนี่
โอ้โห ไอ้ตัวใหญ่เถอะวะ
เออ สองโลสามโลอยู่
โอ้ หอดสามโลบ่นี่
ประมาณนั้นแหละซื้อซีอยู่
โอ้ เออ
เออ
ติดแหเด้อครับนี่ คุณวานว่างหันนี่
ว่าแต่สิบ่ได้ เออว่าแต่สิขาดแฮะ
เออ แหก็เส้นน้อยๆนึงเนาะ โอ้ นั่น หมานจอย
มาแล้วมาแล้ว
หมานล่ะ คือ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  เอา ติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บ่มีหมูอีกบ่บ่มีพุงโอ้มันบ่อยู่สองโตติ
อ่ามันก็เคยอยู่อยู่นะ ไม่ถือระบบนี่
ฮะ
นี่สงสัยนี่ถืออยู่นี่
ถือมันถือมองอีกละติ
ถืออยู่นี่จมไปวันหนึ่ง
ติดมองอีกละวะนี่
น่ะจมสงสัย
โอ้แม่นบ่
ดีขึ้นมาขึ้นเหรอ
โอ้ โอ้นั่น ถึกปลาขาวถึกปลานี่พร้อมเลย
ปลาหน่อยก็ได้
โอ้ได้กายตัวนึงเนี่ยก็คุ้มแล้ว
ลูกชิ้น
ครับนี่ก็ เพิ่นวานมาถือมั่งนึงนี่ครับ ตองกาย
อืม อืมครับ
ครับ อายกใส่ เอิ้นโอ้ ถึกแล้ว
อ่า
หมาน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 ห่วยมันสิบดเอาไว้ซุกซุกไปไต่เหือ
มันมันมัน
เออ นี่ก็ปลาขาวติดมานำ
พอได้กิน
อืมบ้านเฮามัน อุดมสมบูรณ์เรื่องปลาเรื่องปูนี่ ให้แต่ ให้แต่มันมันเนาะ
แมน
<laughs>
แต่มันได้กิน
ให้แต่มันก็ได้กิน โอ้นี่คุณว่าถือปลาขาวแหละ ถือปลาขาวตัวหนึ่งมอง
อืม
โอ้หมานเหรอวะ เฮ้ย โอ้ ปลาขาวปลาขาว พี่น้องเอ้ย โอ้หมานเหรอวะ ปลาขาวมอง
อันนี้แปดเส้น
ตัวนี้แปดเหรอ
อ่า
โอ้ถือมองแปดเส้นครับ น่า
งาน
มานแล้วมานแล้ว วันเหียก็ได้ปะตองกาย ตองกายก็มาถือมองอีก
ใส่หน่อยนะ
โอ้ย ปลาข้าว ลืม สูตร <laughs>
เขาปลาขาว
ปลาข้าว ได้บ่ ละว่าถามลูกเขย ว่าได้อยู่พอได้ป้าหยังล่ะป้าข้าว วันนี้ก็เมียมา เมียมาซองเบิ่งน้ำคลองปลาขาวพ่อปลาขาวแม่มันมีแต่ปลาขาว
ถึงได้อีก
ถึกด่า
อืม
อ่าน มาแล้วครับ
มันละมันแล้ว
ไหนยกช่วยพึ่งเบิ้งเบิ้ง นั่น
นี่ครับ
โอ
ประมาณสอง้โลกว่าอยู่
เออโอ้ปลาเกรดดีเด้อนี่ปลาตัวนี้ เอออ่าเรียบร้อย ยัดไปไต่นี่แหละ นั่นมันก็ว่าถึงอีกแล้ว โอ้
ไปออกมา
ตัวในเหือมัน กระโดดหนี้ติ้ง
อืม ไปต้องคุยมันแล้วกัน ถอยออกมา ปากกา
กล้าบ่
ปากกาหน่อย เฮ้ย ปากกาได้ดึงแห้งแต่
โอ้ปากกามันไหวโอ้มันแห้งตัว นั่น
เอ๊ะจะดิ้
โอ
แม่นบ่
ปากกา
กาได้ดึงแห้งแต่
แห้งอยู่ปากกา
ได้
ใหม่ๆนี่
ปากกาเลนดึงจด หืม สวัสดี
อันก็ได้ปากกาตัวหนึงนี่แหละครับ อืม ปลาอย่างล่ะ ปลานกเขา โอ้ ปลานกเขาน้อย น้อยเนอะ มันก็สมกับมองแล้วนั่น นี่มอง
แปดเส้น
แปดเส้นบ่ติเออมันก็สมกับมองแปดเส้นแล้วนี่
สักกลาง
อืมปวดออกตามันปวดยากแน่
อืม
อยู่บ่
อยู่
ป้ายังวะ เนาะรุ่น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 พี่น้อง ป้ายัง
อ่ะโซ่มา
ไหน โอ้ ปลากดตัวนี่ไหม
กดใหญ่เลย
โอ้ปลากดไง ปลากดติดมองแปดเส้นนี่สิค่อยหน่อยเสมอนี่
เกือบครึ่งโลบุติน
เออ
โอ้
พูด เหลืองเออเฮอเลยวะ ไปเอาใส่ให้พี่น้องเบิ้งเบิ้ง นั่น อู้ปรากฏ ติดมองแปดเส้นฮะ
กำจนบ่หุม <laughs> กำจนบ่หุม
โอ้ยใหญ่กำบ่หุ่มแล้วนี่โอ้ยถือทกเบ็ดถือเด้นี่
อืม
มันแห้งครับโอ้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 
อ่า
โอ้หมานหมานหมาน ปรากฏปีนี้ส่งสิหลายอยู่
อืมโชคสิหลายอยู่ปีนี้
ถ้าเบิ่งยามน้ำ เขื่อน ล้นนี่ ทกเบ็ดเนาะ
อืมแม่น
อืมทกเบ็ดปรากฏ